ก็พี่ก็ชื่อชนนะครับ ศุภวงศ์ก็พี่ตั๋งนะครับ พี่ก็เป็นรุ่นพี่ พวกเรานะครับโดยตรงเลยก็คือ แลนนี่ก็คือบ้านกูนะครับ <laughs> แบบภูมิสถาปัตย์เนี่ยจุฬาคือบ้านพี่รุ่นแลนนี่ไม่รู้ว่ะแต่ว่ารุ่นสถาปัตย์ธรรมดานี่รุ่น66นะครับคือ เก่าแก่พอสมควรพี่จบแลนเสร็จแล้วพี่ก็มีความคิดว่ากูต้องไปแบบ เที่ยวเล่นอะไรเงี้ยที่อเมริกาอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นดินแดนแห่งแบบที่แบบความมันทุกอย่างอยู่ที่นั่นพี่คิดอย่างนั้นจริงๆนะ อยากเท่พูดง่ายๆก็ไปอเมริกาก็สมัครงานไปก็ไปทำงานที่อเมริกา8ปีไปเรียนต่อปริญญาโทพอจบปริญญาโทเสร็จกลับมาเมืองไทยมาแต่งงานพอพี่ทำงานได้สักพักหนึ่งพี่ก็มีความรู้สึกว่าคือความจริงกลับมาสอนนะเป็นหลักแล้วก็ทำงานนั้นแต่ว่าเราก็อยากจะทำงานด้านอื่นๆที่มันขยายมิติ หรือว่า sphere ของงาน landscape ในเมืองไทยออกไปถ้าจะเรียกง่ายๆคือว่า เป็นงานที่ทุกคนน่ะเอามาทำเป็น thesis ไม่ว่าจะเป็น mining reclamation brownfield regeneration reforestation อะไรพวกนี้ทั้งหลายแหละจะมองว่า ทำไปก็ไม่ได้ใช้ ในชีวิตจริงไอ้ที่บอกว่าทำ thesis พวกนี้ไปแล้วไม่ได้ใช้ในชีวิตจริงพี่บอกว่าไม่จริงพี่กำลังจะบอกว่าไอ้สิ่งที่พี่ทำทั้งหมดเนี่ยก็คือ thesis การเรียน thesis การทำงานการหาเงินของพี่การดำรงชีวิตเป็นเรื่องเดียวกันหมด ความจริงทุกโปรเจกต์เนี่ยมันก็มีความพิเศษในตัวมันอยู่แล้วครับไม่แล้วก็พี่ไม่อยากจำแนกว่าเป็น brownfield ไม่เป็น brownfield เพราะว่าความจริงพอเราพูดว่า brownfield มันดู stereotype เกินไปครับ ในลักษณะว่าโอเคมันเป็นพื้นที่ที่แบบว่าปนเปื้อนหรือเป็นพื้นที่ที่แบบว่ามีประเด็นเรื่องการใช้งานการปนเปื้อนอะไรนี้มาก่อน everywhere is brownfield ถ้า you define อย่างนั้นถ้าเป็น definition แบบ brownfield ในหนังสือของแบบว่า Neil Kirkwood หรือ Manufactured Site ที่พวกเราเรียนมาแม่งทุกที่อ่ะมันสรุปเลยแต่ว่า กระบวนการของ brownfield ถ้าจะมี character แตกต่างเนี่ยนะครับ ความน่าสนใจของมันคือโปรเจกต์พวกนี้มันเป็น contingent หรือว่า context based นะครับ context based มากๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ความน่าสนใจของโปรเจกต์ลักษณะนี้ก็คือมันจะไม่มี universal theory ที่บอกว่าทำ1 2 3 4 แล้วโปรเจกต์จะประสบความสำเร็จหรือว่าสมมติเราแบบเปิดหนังสือใช่ไหมครับแบบ landscape architecture manual อะไรเงี้ยอ่ะ site analysis view analysis นู่นนี่นั่นแบบแล้วก็ทำมาไม่มีฮะ brownfield แต่ละที่เนี่ย ความจริงงาน landscape ก็เป็นลักษณะอย่างนั้นทั้งหมดนะฮะแต่ว่า brownfield นี่มันจะมีความชัดเจนมากว่าแต่ละที่เนี่ย ด้วยบริบททั้งกายภาพของพื้นที่บริบทการใช้งานของพื้นที่ site history บริบทชุมชน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือ stakeholder เนี่ย แต่ละที่เนี่ยมันมีลักษณะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยความน่าสนใจเนี่ย ของโปรเจกต์ที่พี่ทำอย่างเงี้ย ประเด็นสำคัญก็คือว่า เราในฐานะ ภูมิสถาปนิกหรือว่าดีไซเนอร์เนี่ย ไม่ใช่เป็นการไป ออกแบบพื้นที่นะครับคือไม่ใช่เป็นออกแบบกายภาพอย่างเดียว หรือไม่ใช่เป็นออกแบบ operation การจัดการพื้นที่อย่างเดียวแต่เราออกแบบกระบวนการ process แบบไหนหรือว่าลักษณะการทำงานแบบไหนเนี่ย มันจะไป fit in นี่ประเด็นที่2เนี่ยความน่าสนใจมันก็คือว่า Project Brownfield เนี่ยถ้าจะเป็นตามความหมายเรา Brownfield ที่พี่อยู่ในมือพี่ตอนนี้ที่เล็กที่สุดแม่งพันไร่แล้วอะเอาเงี้ยคือเป็นบ่อขยะอย่างเงี้ย อันนี้คือเล็กที่สุดแล้วนะใหญ่สุด 84,000 ไร่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการหรือว่า dynamic ของพื้นที่มันสูง นั่นหมายความว่าไอกระบวนการที่เราออกแบบหรือว่าแม้แต่ทั้งเนื้องานที่เราออกแบบเนี่ยมันไม่ใช่เป็น static medium อะครับคือมันไม่ใช่เป็น master plan หรือไม่ใช่เป็นกระบวนการที่มันเป็นอยู่เฉยๆหรือมันเป็นแบบเป็นกระบวนการที่คงที่ครับพี่ยกอย่างเช่นที่ทำแม่เมาะอย่างเงี้ยไอ้ stakeholder engagement อะไรพวกนี้ครับหรือว่าแม้แต่แบบว่าการ site mapping เนี่ย ตัว mapping เนี่ยมันต้องอัปเดต ตลอดเวลา ใช่ไหมครับตัว medium อะไรมันต้องอัปเดตตลอดเวลายกตัวอย่างเป็นรูปธรรมยกอย่างเช่นนะครับ brownfield เนี่ยสมมุติเราจะพูดถึงการปิดเหมืองอีก30ปีข้างหน้าครับ น้องครับเราดีไซน์ในขณะที่ตอนนี้พี่อายุเท่านี้แล้วพี่ดีไซน์ไปพี่อาจจะอายุแบบว่าเกือบ70อะครับตอนนั้น 30 ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ย dynamic มันถึงสูงการ mapping ในอนาคตอะไรเงี้ยมัน involve projection ค่อนข้างสูงและนี่พอ projection เนี่ยว่าในอนาคตจะเป็นยังไงเนี่ย ถ้าไอตัว medium หรือตัว input มันเปลี่ยน สมมติแผนการทำเหมืองเปลี่ยนบ่อเหมืองมันก็เปลี่ยนละที่ทิ้งดินมันก็เปลี่ยนอะไรพวกนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องสร้างกระบวนการที่มันมีอย่างข้อแรกกระบวนการที่มันมี dynamic ที่สามารถปรับเปลี่ยนพวกนี้ให้ได้ stakeholder เนี่ย ไปคุยกับผู้ว่าก็ แบบนึง present medium อีกแบบนึง ไปคุยกับชาวบ้าน ก็อีกแบบนึงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นอกจากมันมีเป็น contextual แล้วเนี่ย dynamism เนี่ยกับ adaptability ในกระบวนการในเชิงการทำงานเนี่ยมันจะสูงกว่าอันอื่น